กับยอดอัศวิน ติดตามด้วยพยัคฆ์ร้ายกอประวิตรกับยอดธนูลูกกันทละ ถ้าผมมีผู้ใดมารับผมออกมาบ้านยังไม่ดี เพราะว่าผมเห็นมันงามนะ พาผมเลยไปต้อยย้อนยุคเรียกการสมัคร ที่ว่าอีเนี่ยน้ำหนักหลายกว่าสิบกิโลกัน แบบนี้ ก็หลายปีที่แล้วก็ต่อยย้อนยุคอยู่ในช่วงอายุห้าสิบต้นๆแต่เดี๋ยวนี้คงจะไม่ไหวแล้วล่ะพี่มัน ฮะ เดี๋ยวน้องพวย ขาวแจ้งสู้ครับ รูปร่างสูงยาวด้วยกันทั้งคู่ครับคู่นี้ น่ารักครับเด็กรุ่นใหม่ รูปร่างหน้าตาใสไล กีฬากีฬาเป็นยาเกษตรป้องจะเด็กทำคนให้เป็นคนก็อย่างนี้ล่ะ ร่างกายจะได้สมบูรณ์แข็งแรง ยอดวิทิตฝ่ายแดงใส่เกงสีเหลือง ยอดอัศวิน ฝ่ายน้ำเงินครับใส่เกงสีน้ำเงิน เป็นมวย รุ่นใหม่ร่างกาย นี่ถ้าโตขึ้นก็สูงยาวแน่นอนเด็กทุกวันนี้นะ ออกแรงนะครับตั้งแต่ยกแรกนะ ยอดอัศวิน เราว่าเจ้าถึงมาเปิดเกมสู้กันเนี่ย มวยขวากับมวยซ้ายครับ ฝ่ายแดงยอดวิทิต เห็นทีแล้วเป็นมวยซ้าย มวยซ้ายกาดขวาออก ยอดอัศวินเป็นมวยขวาครับ ตีขวาออกครับ โอ้ย ยอดวิทิต เปิดเกมสู้ตั้งแต่ยกแรกเลยครับมวยคู่นี้ เปิดกันห้ายกนะครับ ขวาเขี่ยล่างซ้ายขึ้นบนแต่ยังยังไม่เท่าไรครับ เดินขวาสวนขึ้นครับอุ้ย แล้วครับ โอ้วงในครับ ยังไงเกี่ยวล็อกมา ยอดอัศวิน ลูก ล็อกแน่นๆกดมาตีได้พอประมาณ
กระแทกซ้ายก่อนกระแทกซ้ายก่อนดิ กระแทกให้โดนกระแทกซ้ายโดน ไปออก
ลูกเข่าซ้ายกระทุ้ง โอ้โห กดมาตีแล้วโอ้โหหมดยกที่หนึ่งซะก่อนครับ คู่ต่อไปเตรียมสวนทางเลยนะครับเสร็จจากคู่นี้
วิน
เรียกรายปอประวิตร มีทุนการศึกษามา แจ้งยอดไว้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วหนึ่งพันบาท
วิน วินฟังคุณนะวินฟังพวกคุณนะ
ยอดธนูลูกกันพระ
วินกระแทก วิน
แจ้งยอดสู้ครับ
พอวินกระแทกปุ๊บวินเตะวินกระแทกใส่หน้าแล้ววินออกแข้งเลย
แรง ทางออกกาฬสินธุ์ นะครับ เรียบร้อยครับ ไปสิบอกเล่าไปซื้อไม่ละละอันนะอุปกรณ์นี่ก็ได้ หากินไม่โดนเลยนะจ๊ะ คุ้มค่าแล้วละช่วงนี้ลงซะให้ผมไปซะนะ ผมจะเอาไปเป็นเวทีซ้อมกับเมียดอก
กระแทกแล้วออก
ยกสองครับ ยอดวิทิตกับ ยอดอัศวินใครจะเป็นยอดครับ กดมากดมาแทง เวลาเข้าในแล้วดูยอดวิทิตจะเป็นเอวอ่อนๆสักนิดหนึ่ง แทงขวาทะลุ
ไปออกไปแล้วฟันไปแล้วฟัน
ขาเกี่ยว
ไม่ต้องเกี่ยวขา เออ ฟัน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 
ของกินของได้แล้ว
ไม่ต้องเกี่ยว
ยอดอัศวิน
ไม่ต้องเกี่ยว
ลูกดันแทง ลงล็อกแทง เดินเข้าหาครับ ข้างหลังสิทธิ์คุณโย ทอตอกุดน้ำใส หมุนออกข้างแล้วก็ตีแล้วแล้วกลางหลังครับ ขยับเข้าหาครับอัศวินรอไปแข้งขวาครับเข่าในเวลาล็อกตีด้วยครับ
ไปดิไปดิลูก
เข่าไปหลายเม็ดเหมือนกัน ยอดวิทิต ที่สองครับ ยกที่ต่อไปเตรียมเลยนะครับ พยัคฆ์ลายยอดธนูพยัคฆ์ลาย แจ้งยอดมาที่หนึ่งพันบาท
วิน
ต่อจากคู่ยอดลายกับยอดธนูแล้วเป็นเพชรศรีนินกับเพชรเชียงยืน
วิน หายใจลึกฟังครูนะ เขายอมแล้ว ฟังพอครูนะเขายอมแล้ววินวินต่อยทีนี้จากต่อยซ้ายอย่างเดียวใช่ไหมวินต่อยหนึ่งสองหนึ่งสองเราถึง
นะครับ หลังจากนั้นก็เป็นคู่เอก หันไปทางไหนนะเซียน นิ้วก้อยนิ้วโป้งว่ายังไง สภาพร่างกายความแข็งแกร่งแข็งแรง ยอดอัศวินขยับเข้าใจครับ เดี๋ยวคอมา ต่างคนต่างหาจังหวะแทงนะครับจังหวะนี้ จังหวะลูกคอของ ยอดอัศวินโอ้โหกดคอได้แรงมาก แก้ ซ้ายตัวถือ มีศอกขวาด้วยจังหวะนี้ ในยกนี้ อยากเข้าหาครับ ยอดอัศวิน โอ้โห
ต่อยไปหนึ่งสองไป
หน้า แทงด้วยเข่าขวา ยอดวินโอ้
ยอมแล้ววินยอมแล้วต่อย
ยาวสวย
ต่อยเอาไว้ยอมแล้ว
โอ้โห จังหวะดักแทง แทงศอกแทงซ้ายครับยอดวิทิต แทงศอก ยอดอัศวินขาเกี่ยว ยกสามแล้ว ทำได้ทำเลยดูครับ แทงขวาเข่าซ้าย ยอดวิทิต เข่าขวาของ ยอดอัศวิน
กล้าดิกล้าต่อยบนต่อยล่างนะต่อยท้องต่อยบนเนี่ยกล้าดิ
หมดยกที่สามครับ
เยี่ยมมากลูกเยี่ยมมาก วินวิน วินหายใจลึก วินชนะเขาเยอะแล้วแล้วเขา มีแต่เขาจะนอกอย่างเดียวเขาจะมาลวก วินลอง วิน วินกล้าต่อยนะวินต่อยท้องต่อยบนต่อยล่าง
ต่อไปเป็นยกที่สี่ครับ
วิน
ยกต้องการของขั้วหัวหอม
เราชนะเยอะแล้วเดินขู่ไว้ด้วย
นิ่งลง อาจารย์ชัดชัยศรีสุขระ จะได้แต้ม ถ้ามัวแต่ลุกลิก เนื้อเนื้อราคาแพง มาแล้วยอดวิทิต ขึ้นราคาไม่ต่ำเลย โอ้โหสารพามา โอ้ซ้ายหักขึ้นทางด้านของยอดวิทิต แข่งยกสี่มา ลุกทำได้ครับ ก่อนดูครับ ยอดวิทิตแข่งซ้ายสูงครับ ยอดอัศวินว่ายังไง เปลี่ยนมาเป็นยอดวิทิตเดินเข้าหา เข่าซ้าย โอ้ย เกี่ยวลงมาหน้า แต่ยังไม่พลาดเหมือนกันนะ ซ้อมแล้ว โอ้ยยอดอัศวินแทงขวาได้ ยอดวิทิตจอมกล้าหาญนะ หมดยกที่สี่ครับ สู้กันมายาวครับ น่าจะเกมยาวนะคู่นี้ กันไม่ได้ง่ายๆครบยก
วิน วิน เราชนะเยอะหายใจลึก วินฟังคู่ กระแทกแล้วเตะ วินหนึ่งสองเราเตะช้าแล้วนะเราช้าแล้วนะต่อยวินกระแทกกระโดดกระแทกแล้วเตะแล้วก็ต่อยมุนมุนกระแทกแล้วเตะ
ยกสุดท้าย หมดใจครับ แข่งสวยเลยครับ ก็เดินทางมาถึงยกที่ห้ายกสุดท้าย ดูการ รับไว้นะครับยังไง ไม้แก้มือมาแล้ว เริ่ม แข่งขวาเข้ามาออกไปเรื่อยยอดอัศวิน ยอดวิทิตพยายามตามเอา เต้นคนละมุมแล้วกันนะ หมดยกสุดท้าย การแจกจ่ายรถบัตรคะแนน กรรมการทั้งสามท่านข้างล่าง และยังฝ่ายน้ำเงินยอดอัศวิน ทตกุดน้ำใสครับ คุณจะไปเดินเชิญทางเลยครับ.